ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในการลองทดสอบนะครับเครื่องเสียง ในงาน พระป่า
โลโล
อิฐหินปูนทรายครับ หลังจาก ไปทอดถวายที่วัดราชรังสรรค์
สี่สี่ สี่
อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับต่อไปก็จะเป็นการมิทติ้งครับพบปะสังสรรค์ครับ
สี่สี่ สี่วันสี่
ที่เห็นอยู่เป็นเวทีนี้ก็คือผู้ใหญ่ปามนะครับ
ชีวิตรถไอ้มอนิเตอร์
ผู้นำทีมงาน
ตรงกลองนะครับมอนิเตอร์โซครับ
ณปัจจุบันนี้
ลดลงอีกครับ
สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
สี่สี่
เราอยู่กันที่
สี่วัน
ลานสนามว่าว อำเภอห้วยราชบุรีรัมย์ครับ
เหรอ มันกรีดแต่ว่า สี่ สี่
เป็นบรรยากาศในการ
สวัสดีครับ
รวมพลนะครับ
ว่าให้ป๋อง
มิทติ้งรถบรรทุกสายบุญครับ
ป๋อง อ่านะครับขออนุญาตเช็คเสียงเช็ค sound นะครับ
เช็คเสียงเช็ค sound แล้ว
ระหว่างรอศิลปินนะครับสักงานเพลงครับ สิ เพิ่มเสียงไมค์มอนิเตอร์นะครับ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ปาล์มจะทำงาน เช็คระบบ
เช็คเช็คเช็ค
เช็ค sound หน่อย
เช็คเช็ค อยู่ในช่วงทดสอบเสียงทดสอบ sound นะครับ รายการบันเทิงพื้นบ้านอีสานใต้นะครับ ขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวรถบรรทุกทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ วันนี้มีศิลปินรับเชิญนะครับมากหน้าหลายตานะครับ
ลูกน้องผู้ใหญ่ปาล์มครับเต้นอยู่นั้น
มาเพลงช้าๆนะครับมหากาพย์ตังเกนะครับของอาจารย์ดากี้กำนันนกครับ อยู่ในช่วงแรกนะครับ ที่ล่องเรือหาปลา กับกาเอ้ยวาสนา ชาวเล ผมเต้าก็รุงรังเอ้ย ขึ้นฝั่งเอ้ยหัวใจพี่วาเว เกิดมาจนต้องทนหา ปลา รำเร เรือตังเก ก็เหมือนขมิ้น ว่าสีทอง แม่สาวเอ้ย เห็นใจ บ้านโบกมือวี ของพระเสียง พี่น้องเอ่ยก็คิดถึงเธอ อยู่เนืองเนือง ของครั้งเสียง เสียงออกเอือนเหมือนสัญญาณ จะได้ตาม เข้าไปเข้ามันที่จังหวะมวน พ่อจ๋าแม่จ๋าลูกจากงาน ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นะครับ อ่ะจะจัดงานเพลงนะครับดูสักงานเพลงนะครับ เอ้ยดาพี่ออกมา พาขวัญใจให้เพลิดเพลิน จะขับร้องทำนองโมเดิร์น ถ้าขาดเกินขออภัย นอจะร้องไทยให้แฟนฟัง เนอเรียงเธอ ดาพี่ลูกนักจักจักกันในเองสวัสดีแฟนเพลงตาโคไทยนายเนียงจักรกรร้องไทยภาษาไทยสำเนียงเมืองสารสำเนียงผสมเสียงรวมกันปะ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 พาเพลินโถเฮยเชิญไปเอาถึงสองน้อง โอ้ตัวคุณเจอคุณนักคุณใหม่กับรอยกับใจใช้ได้เกเต ไปเจอมันเจอกันเจอกันเอง เอ้ อาไปเจอมันเจอกันเจอกันเองโบราณคนได้ จากนี้ใจคงไปไม่เป็นใจไม่ตั้งยาโซเสหาเป็นคนมาพวกเรารักที่กันเถอะรักที่กันไว้จังหวัดไทยเราต้องคนไหนต้องเป็นคนไหนทำไมรักพี่อายากว่านี้จะให้โตเป็นผู้รอดมา ว่าวันนี้จะให้โตเป็นผู้รอดมา กระแม่แก้วก็ต้องมีความรักเสียง
นะครับ ที่ไปช่วยทำบุญกัน ขอให้บุญกุศลที่เราทำกันครั้งนี้ ส่งผลไปถึงทุกคนนะครับ เดี๋ยวหลังจากงานนี้ เราจะมีอีกทีหนึ่งวัดหลวงปู่แก้วครับ
นี่เสียโสครับขึ้นเวทีแล้วครับ
บ้านถนน บ้านถนนกระสัง อ่า
นี่แหละผู้นำทีมงานตัวจริงครับเสียโส
เดี๋ยวจะแจ้งวันอีกทีนะครับ แต่น่าจะหลังจากที่เรามีเงินกันก่อน เพราะตอนนี้กำลัง ยาก
<laughs>
กูลองว่าเป็น เดี๋ยวเชิญนะครับ ทุกท่านแจ้งข่าวไป เดี๋ยวเราจะมี meeting แบบนี้อีก ครับเดี๋ยวจะแจ้งที่อีกทีนะครับ น่าจะเป็นช่วงหลังเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ
อ่า
ทุกคนสะดวก
หลังเกี่ยวข้าวเสร็จก็น่าจะประมาณ
พอมีเงินมีทองหมุนกันหน่อย
เดือนพฤศจิกาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีอีกทีครับ
ว่าไง โอเค อะ พรุ่งนี้ได้ออกดิ เมื่อคืน เมื่อคืนฝันว่า ได้สี่เมียเก่าไหม อะ ฮะ กูมีเมียหาคนพุ่นน่ะ เออ
อ้าวไม่ดับซะแล้วครับ มีเสียโสแล้วก็พี่ออสครับขึ้นไปบนเวที หลังจากที่ผู้ใหญ่ปาล์มเนี่ย ทำการเช็ค เช็คสาวเรียบร้อยแล้ว
ก็ เรียนเชิญนะครับรถหกล้อ ทุกท่าน ใครอยากร่วมทำบุญกับผม วัด ถนนกระสัง บ้านในออสอ่ะ วัดหลวงปู่แก้วอ่ะที่เราเคยไปอ่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ผมสัญญากับหลวงปู่ไว้ว่า จะสร้าง จนเสร็จ ตอนนี้ ท่านขาดหินทราย ปูน เอาตามกำลังที่เรามีนะครับ อย่าไปฝืนตัวเอง วันนี้ก็ มาแจ้งข่าวไว้ก่อนแต่หลังจากเกี่ยวข้าว จัดแน่งานนี้ เรียบร้อยแน่นอนครับ เดี๋ยว ต่อไปก็รับชมโคโยตี้มั้งมีโคโยตี้ไหม
<laughs>
ฮะ โคโยตี้สี่คน เรียนเชิญด้านหน้าเวทีครับผู้ชายหื่นๆครับ
ว้าว เรียนเจอผู้ชายอื่นๆแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยงานกันวันนี้
นี่ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเสี่ยโสอีกครั้งครับผม เอาละครับช่วงนี้นะครับนักร้องรับเชิญนะครับ มีกันมาหลายท่านนะครับ
แกอาจจะติดตลกนิดหน่อยแต่ว่าใจเกินร้อยครับ
อ่ะอาจารย์ดนตรีครับ ตอนนี้แดนเซอร์กำลังแต่งตัวอยู่นะครับ
ลงมาแล้วครับเสี่ยโส ทีมงานไม่มีปัญหา
อันนี้นักร้องชายเนาะ แจม
ออกฮะ
ฝนยังไม่ตกนะครับปกติที่ฝนตกแล้ว
อันนี้พิเศษให้กับตูมตามนะครับผม สายไอ้บอกคนดี ผู้อยู่ตอนนี้สีแทนบอกคือเก่าแล้ว เจอกันอย่างแน่นอนครับ พี่น้องลายอีสานใต้ครับในค่ำคืนนี้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะฮะ เรียบร้อยครับมือคีย์บอร์ดกูไปทางเขาแล้ว ไม่รู้จะเริ่มที่ไหนดี มองไปเห็นภาพถ่าย ฉากสุดท้ายคู่กัน น้ำตาฉัน มันก็
นี่ครับเสี่ยโส ลงมาด้านล่างแล้วเดินคุยกับทีมงานครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่กำลังจะดังด้วยแล้วกันนะครับผม
บรรยากาศก็จะมืดๆหน่อยครับ
ใครปรบมือวันนี้ฮะพรุ่งนี้ขอให้ถูกรางวัลลอตเตอรี่ที่หนึ่งด้วยแล้วกันนะฮะ โอ้ย
นี่
ส่วนสำหรับใครนะครับผมที่ยังขาดเหล้าเบียร์นะผมทางข้างรถนะฮะยังมีขายนะครับผมสามารถไปอุดหนุนกันได้แล้วกันนะ
โอ้โห เกือบ ได้อะไรกินครับ ได้อะไรกินเนี่ย
อีกสักเพลงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะส่งมอบให้กับนัก้ร้องท่านต่อไปแล้วกันนะครับผมจากคุณบิ๊กสุรินทร์เลยแล้วกันนะฮะ
โอ สุดยอดเลย นี่ ไก่ย่างครับ
ขออนุญาตเปิดฉมวกแล้วกันนะ
นี่ โอ้สุดยอดทีมงาน
วันเวลาผ่านเลยผ่านพ้นเรื่องราวที่เคยพบผ่าน
เตรียมพร้อมเลยครับ สุดยอดสุดยอด
ความรักที่เคยมี บอกเธอบอกลาแต่ร้องให้เจ้าของแล้วกันว่า
อะไรนะพี่ออส
ฉันยังรอเธอ
ว่าไงนะ ว่าไง
อยากให้รู้
เถ้าแก่ใหญ่เถ้าแก่ใหญ่
ว่ารอ ฉัน
ทั้งคลิปทั้งรูป ได้หมดเลย
พอถ่ายรูปเลย ลงเลย
อ่า
ประกาศมาแล้วนะนี่แหละ
เหลือแต่วัน เหลือแต่วันที่ว่าชัดเจน
เดี๋ยวพี่จัดการให้
อ่า โอเค
งานเรางานเล็กๆไอ้เหี้ยไม่มีแต่พวกหัวกะทิ
เริ่มออกลีลาแล้วพี่ออส อ้าวเพลงจบ
ตุมตามครับ วันนี้นักร้องเราไม่เอาอะไรมากนะฮะขอแค่เนื้ออย่างเดียวก็พอ อีกหลุมหนึ่งพอ เพลงละหลุม Party for you and me
ไปแล้วครับหน้าเวทีครับ
and everyone now. No more election sound. We talk a big crowd, marijuana, legalize marijuana, legalize marijuana. อย่าไปจ้า วันนี้มองเงินไหมที่พอมีแรง ไม่มีโคเป็นรองกำแดง
เอ๊ะ เดี๋ยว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  แก๊งนี้เขาโดนอะไรเนี่ยทำไมเขานั่งนิ่งจังเนี่ย
เราไป
อ๋อ
ไม่มีเพื่อราคาราทุก
โอ้แปลก แปลกจังเนี่ยนั่งนิ่งเลยครับ
แต่กัญชาอย่างดีที่เป็นขวัญใจ
โอ้โห
รักษามะเร็งคลายโรคช่วยได้ legalize มารักที่ข้าปลดล็อกกัญชาประเทศไทยจุเร We party for you and me and everyone now. No more election sound. We talk a big crowd, marijuana, legalize marijuana, legalize marijuana. เลยบัวลอยของหวานด้วย หมอกและควันจางจางมากับลมบางบาง ปล่อยรักที่ทำให้เสียใจ ไปกับควันจางจาง ปล่อยให้รักสุดเสียงคงเชนหัวใจ ต่อให้รักแค่ไหนฉันก็ ไม่ ทน มีบ่มีกับบ่เป็นหยังผมมาประสบของ
โอ้นำทีมงานทำไมเนี่ยโอ้โห แทบจะรั่วแล้วเนี่ยพี่ออส
ผมมักจะทางฝันผมมักว่าทางตันอยากให้ไม่กันและกันอยากให้ใบกันเกิน อ่ะ เอ อีนาง เฮ อีนาง เอเอ อีนาง โอ้เอาไรเกเอามา
ใช้เดี่ยวคนเดียวแล้วเสียติ๊ก
อ่าฟอนงามๆนะพี่น้องเด้อ ขณะนี้สายพิรุณเริ่มโปรยปลายลงมาแล้ว ชุ่มฉ่ำเย็นในค่ำคืนนี้ครับผม
<laughs> อะไร ฮะ โอ้เพลงจบก่อนมันเนาะโอ้เสียดายเสียดายแต่ว่า ว่าเป็นยังประธานใหญ่เขาไปขอแล้วประธานใหญ่สั่งได้ <laughs> อะไรนะอะไรนะ
อยู่เลยเดี๋ยวมันจะฝนตกก่อน
อ่า
เฮ้ยจัดเลยจัดเลย
<laughs> อ่าจัดเลยครับ
จัดเลยครับผม
นี่ฝนมาแล้วครับสังเกต
ไหล
สังเกตสายฝนนี่ตัดแสงไฟครับ
ไหลมาขึ้นมาทีแล้วเรา เฮ้ยยังเฮ้ยขึ้นเลยโอ้ย อยู่เลย เรื่องพลิ้ว เดี๋ยวมันจะฝนตกก่อน
เอาทำไงเนี่ยเขาเก็บเขาเก็บเครื่องแล้วดิเก็บของแล้ว ทำไงทีนี้
แล้ว
อ้าวงานเข้าครับ ฮะ
ต้องทำเปลี่ยนปาล์มแล้ว
<laughs> พี่ออสพี่ออสบอกกำลังมันเลยโอ้เสียเลยเลย
อ้าว
โอ้เขากำลังมันนะ กำลังมันนะ ทำไงเนี่ย ฝนมาพอดีนี่เก็บข้าวเก็บของแล้วนักดนตรีครับ โอ้โหงานเข้าเลย ยุติเลย
เราต้องเอโมก่อน
ฮะ
เราต้องเอโมก่อน
แดนเซอร์กำลังแต่งแต่งหน้าแต่งตาอยู่
แดนเซอร์ยังไม่ได้ออกเลย
เออฝนมาตกก่อนเนาะ
โอ้ยตกแค่นี้มันไม่ตก
มีวิชาแบบไม่ฝนตกไหมพี่ออส
ไม่มีครับ ผมแม่คือ
ขอหลวงปู่ได้ไหม
เอามาขอลง
ต้องขอใครขอกรมอุตุหรือขอหลวงปู่
โอ้เครื่องมือถูกครับ
<laughs>
มันไม่ตกหรอกมันตกแค่นี้เลย แต่ว่ามันตกแค่นี้
อ่า
ถ้ามันจะตกนะมันตกตั้งนานแล้ว
เนาะ ต่อให้มีพี่ออสสักสามคนก็เอาไม่อยู่เนาะ ใช่ไหม
เอาอยู่ เอาอยู่ครับ
ฝนนะ
เอาอยู่ครับ
คนเดียวเอาอยู่ไหม
โอ้เอาอยู่นี่ว่านี่
งั้นท่องคาถาเลยเอาโชว์เลยเอาให้ให้นักดนตรีเล่นได้เนี่ยเอา
ไม่แค่บอกแค่บอกในใจก็พอแล้ว แต่เขาจะเล่นหรือไม่เล่นแค่นั้นแหละ
ก็เนี่ยสายฝนมันยังลงอยู่เนี่ย
ก็สาจ้า
มีเสียงฮาแล้วฝั่งโน้นอ่ะ มีโต๊ะเดียวที่ยังตากฝนนะพี่ออสโต๊ะพ่อเลยเนี่ย
โต๊ะพ่อนี่แหละก็นั่งด้วยกันนี่แหละ
อ่า โต๊ะคุณพ่อครับที่ยังตากฝนอยู่ไม่สู้ไม่ไม่อ่า ที่ยังสู้ฝนไม่หนี
มันไม่ตกหรอกมันนี่แหละบอกเลยมันไม่ตกหรอก
เนี่ยนักดนตรีเก็บของแล้ว ฝนมาครับฝนมา ฝนมา เอาย้ายทัพครับย้ายทัพ นี่แหละ นี่นี่คือผลของการที่แบบว่านั่งนิ่งเกินไปนะฝนเลยตก ถ้าเราเต้นเนี่ยฝนไม่ตกนะเมื่อกี้เนี่ย ฮะ ถอดแล้วฝนไม่ตกใช่ไหม ถอดเลยถอดเลย เอาเอาถอดเลย <laughs> เจอฝนแล้วครับ งานเข้าเลยทีนี้ ฝนมาแล้ว หลบฝนครับ ทีมงานก็เอาเป็นว่านะครับบรรยากาศช่วงนี้ก็คือหลบฝนนะเสียงเพลงที่สุดแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าฝนฟ้าจะหยุดหรือเปล่าถ้าไม่หยุดก็ น่าจะเลิกนะครับ เลิกไม่เลิกก็อีกทีนึง เอายังไงก็ค่อยว่ากันต่อนะครับทีมงานขมิ้นสีทอง เจอกันใหม่ครับผม